สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้ก็เป็นเช้าวันจันทร์เนาะ เป็นวันทำงานวันแรกนะครับผม ก็ วันนี้มาดูกันครับ ผมจะพาทุกท่าน ไปเที่ยวไหนดี นะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับผม สำหรับเพื่อนๆท่านใดนะครับ เอ่อ เดือดร้อน พระเครื่องช่วยท่านได้นะครับผม ถ้าท่านมีพระเครื่อง จะแบ่งปันให้ผมนะครับ ก็ ติดต่อมาได้เลยนะครับ ตามช่องทางที่ขึ้นด้านล่างนี้เลยนะครับผม ยินดีรับจบให้ทุก ทุกเคสนะครับผม ไม่ว่าจะเป็น โดยเฉพาะเป็นพระหลวงปู่ทิมหลวงปู่โตะนะครับผมเห็นเกจิคณาจารย์ต่างๆนะครับผม ยินดีนะครับผม วันนี้เรามาดูกันครับผมว่าวันนี้ผมจะได้อะไรหรือจะไม่ได้อะไรเลย หลังจากที่เมื่อวาน ก็ ทำงานนิดนึงตอนเช้านะครับ แล้วก็มี ตะเวนไหว้พระทำบุญนะครับผมไปครับผมตามผมไปทำงานครับผม มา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 ไปดูครับว่าวันนี้จะได้อะไรไป